สวัสดีครับ ซีรีส์ชุดเปลี่ยนสายไฟห้องเครื่อง JEEP Cherokee ตอนนี้วันนี้เป็นตอนที่ 11 แล้วครับ จะมาต่อจากตอนที่ 10 ครับ จะมาเริ่ม จากตัดต่อชุดสายไฟ พัดลมไฟฟ้าก่อน มาลุยกันเลยครับ ชุดนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่เลยครับตัวนี้เราจะเปลี่ยนใหม่เลย มันแตกแล้ว ลืมเปิดไมค์เมื่อสักครู่ครับ นี่มันก็จะอยู่อย่างนี้ฟึบ บวกเข้าบวกลบมาลบนี่ครบอันนี้ถูกต้อง โอเค ไม่มีสายสีแดงสายสีเหลืองแล้วกัน ไม่ผิดกติกาไฟฟ้าเข้าได้ฟึบประมาณนี้ ท่อหด8 มิล มันใหญ่ความร้อนมันไปไม่ถึงเชื่อมบัตรกียากนิดหนึ่ง เห็นสายไฟพัดลมผมไหมครับ แตกหมดแล้ว เดี๋ยวผมเอาแบตเตอรี่มาเทสดูครับเราต่อตรงดูว่ามันหมุนทุกทางไหม ขั้วลบ อันนี้ขั้วบวกใช่ไหม โอเครวมแรง ตัวนี้หมุนถูกต้อง ตัวนี้บวกลบถูกต้องอยู่แล้วมันไม่ต้องเทส เพราะมันเป็นสีดำแดงอยู่แล้ว แต่ตัวนี้สีมันจางโอเค จบในส่วนของพัดลมไฟฟ้า โอเคอันนี้ก็ นี่โอเค นี่เสร็จแล้วครับ แค่ชุดนี้ชุดเดียวเนี่ยจุดนี้อย่างเดียวนี่ ล่อไป2 ชั่วโมงกว่าครับเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาท่อกระดูกงูมาใส่ครับจุดนี้ เราก็จะเก็บแต่นี้ คือพอหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มมีรายละเอียดเยอะเลยครับแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่จุกจิกยุ่มยิ้มแล้วนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย มันจะเสียเวลาก็กะจะทำฝั่งนี้ให้เสร็จไปก่อน ฝั่งนี้ก็ยังเหลืออีก อะไรอ่ะฉีดกระจกครับ น้ำฉีดกระจกหน้าหลัง ชุดสายตรงนั้น แล้วก็ต้องใส่บังโคลนเข้าไปด้วย พอเราไปดึงออกมา แล้วก็จะไล่มาปุ๊บแล้วก็มาฝั่งหัวฉีดแล้วก็ไล่มา เป็นส่วนๆไป episode ที่11ก็ คงจบตอนนี้แล้วครับตอนต่อไป episode ที่12ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ